สวัสดีครับ คลิปนี้เราอยู่กันที่เกม Ragnarok X Next Generation นะครับ ซึ่งเปิดเซิร์ฟใหม่ เนื่องจากว่าผมไปเล่นเซิร์ฟที่คนแน่นเกินไปนะครับ ไม่สามารถเข้าได้นะครับ ก็ต้องรอคิวนะ ถ้าเกิดว่าจะเข้า ก็สังเกตที่ว่ามีข้อความขึ้นว่ากำลังเข้านะ ถ้าเกิดว่าเราเข้าไปก็จะเป็นการรอคิวนะ เข้าภายในเซิร์ฟนะ ก็ 2,000 กว่านี่ก็ รอนานพอสมควรนะ ก็เลยเปลี่ยนมาเล่นเซิร์ฟใหม่ดีกว่า เซิร์ฟที่เข้าได้เลยนะครับ ไม่ต้องรอคิวนะ อ่ะ มาเริ่มเล่นพร้อมกันดีกว่านะสำหรับคนที่ต้องการจะเปลี่ยนเซิร์ฟนะ หรือว่าไม่อยากรอคิวแล้วก็ย้ายมาเล่นด้วยกันได้นะครับ ตอนนี้ผมก็เพิ่งสร้างตัวละครใหม่เลยนะ อ่ะ มาปุ๊บก็ เริ่มทำ quest กันเลยนะ จากหน้าจอก็มีบอกว่าเลเวลเท่าไหร่นะ จะมีบอกนะว่าเลเวลถัดไปเนี่ยเลเวล2ปลดล็อกสมุดคู่มือนะ ตอนนี้ก็ปลดล็อกสมุดคู่มือก่อน ลงทะเบียนไว้ก่อนนะ ลงทะเบียนเข้าเมืองนะ แล้วก็ทำ quest เนื้อเรื่องไปเรื่อยๆนะครับ ตามที่ เขาแนะนำมาก่อนนะ ตอนนี้ก็เวล2นะ ก็แนะนำคู่มือมานะ ก็ทำ quest ไปเรื่อยๆนะ สำหรับ การทำ quest หรือว่าตีมอนเนี่ย เราก็สามารถถ่ายรูปได้นะ ก็ถ่ายรูปกับมอน แล้วก็เราจะได้ quest เนาะ ก็จะมีการอัพสมุดนะ ถ่ายรูปนะ ตอนนี้ก็มีปูป้า หนอน อันนี้ก็มี3ตัวเลยนะ ได้ทั้ง3ตัวเลย ก็เนี่ยดูตรงคู่มือนะ เราสามารถเปิดได้นะ เราตีหนอนแล้วก็สามารถปลดล็อกได้นะ แล้วก็ดูได้ด้วยว่าตัวนี้เราถ่ายรูปที่ระลึกแล้ว กับมี quest ฆ่าอีก50ตัวอย่างนี้นะ ก็สามารถปลดล็อกแล้วก็เพิ่ม EXP ของคู่มือได้นะครับ ตอนนี้คู่มือก็ยังไม่มีอะไรเพิ่มให้ stat อะไรเพิ่มนะครับ ไม่เพิ่มความสามารถอะไรของตัวละครเราเนาะ ก็แค่เป็นการเก็บ quest เล็กๆน้อยๆไปนะ
I see infinite come before me. I will bestow unto you the powers of past Creatura Academy adventurers.
ตอนนี้เราก็เลเวล 10 แล้วนะครับ
Then the secrets of each class will be revealed.
ก็ มา เปลี่ยนอาชีพกันนะครับ อาชีพก็มีตอนนี้มีอยู่ 6 อาชีพนะครับ แล้วก็สามารถได้เลื่อนขั้นได้ 1 ครั้งนะครับ ก็อย่างตัวนี้ก็เป็น Swordsman เนาะเลื่อนขั้นเป็น Knight นะตัวนี้ Priest นะก็สาย heal นะพระนะฟื้นฟูพลังชีวิต ตัวที่ 3 เป็นเวทนะครับ เวทก็นะเร็ว แรงนะครับ เล่นง่ายใช้ของไม่เยอะก็แรงได้นะครับ เหมาะสำหรับสายฟรีแล้วก็การฟาร์ม monster นะครับ ตัวที่ 4 เป็น Thief นะครับโจรนะ เน้นมีดสายมีดก็จะเป็น E double นะ สายกาต้าก็จะเป็นเน้น critical นะครับ ต่อไปเป็นตัวที่ 5 เป็นธนูนะธนูก็ยิงไกลโจมตีกายภาพนะมีสาย skill แล้วก็โจมตีธรรมดานะครับ พ่อค้าก็จะมีสาย skill แล้วก็โจมตีธรรมดาเหมือนกันนะครับ คนจะเล่นสาย skill ซะมากกว่านะสำหรับผมนี่ ผมเล่นธนูนะครับ ผมเลือกอาชีพธนูนะ ก่อนที่จะเปลี่ยนได้ ก็ต้องมีการทดสอบกันก่อนนะครับ การทดสอบการใช้ skill นะ ก็ต้องเข้าทดสอบแล้วก็ใช้ skill นะ สำหรับ skill ธนูก็ประมาณนี้นะ ตัวนี้เป็นของ Hunter นะครับ เราต้องทดสอบกันก่อนนะ ใช้ยากอยู่นะ โอเค ผ่านการทดสอบเรียบร้อยนะครับ จริงๆก็การทดสอบก็ไม่มีอะไรนะก็กดเลือก เปลี่ยนเป็น Archer นะครับ ตัดสินใจแล้วเรียบร้อยนะครับ เข้าพิธี ในการเปลี่ยนคลาสนะครับ
Well then, let's get started! The job advancement ceremony has officially begun! What? Almighty Valkyrie, gaze upon the young hero who stands before you. He not only possesses extraordinary talent, but also a pure and virtuous heart. Please, give him your blessing. The courage remain in your heart, and friendship always be with you. And this flame course not only through your body, but also through your soul. And may he use this power wherever you are needed.
Lies ahead of you. Flowers of the past were formed. The intertwined and blood and glory will shine. I hereby declare the duel
อาเชอร์ที่ผ่านเกณฑ์แล้วนะครับ ตอนนี้ก็ จะมีให้เลือกอาวุธนะครับ ก็จะเป็นการแบ่งสายของ แต่ละสายด้วยเลยนะ อาวุธนี้ก็เป็นตัวบ่งบอกว่าเราเล่นสายไหนนะ อย่างตัวนี้เป็นattack speed นะครับ ถ้าเพิ่ม attack speed ก็เป็นสายโจมตีปกตินะครับ ถ้าเกิดว่าเป็น haste นะครับ ก็จะเป็นสายลดไล่นะ ก็จะเป็นสายใช้ skill เน้นการใช้ skill นะ ลดการไล่ลด cooldown ของเวลา skill ของผมก็จะเล่นเป็นสาย Attack Speed นะครับ การโจมตีปกตินะ ไม่ได้เน้นการใช้ skill นะครับ ก็สวมใส่อุปกรณ์ มาแล้วก็ทำ quest ต่อเลยนะครับ เรียบร้อย เปลี่ยนคลาสเรียบร้อยครับ ก็ทำ quest ต่อไปเลยนะครับ
I see.
สำหรับคลิปนี้ก็ ขอตัวไปทำ quest เก็บเลเวลก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ